สวัสดีค่ะดิฉันจะมาเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มอายุ 19 ปี ที่มีชื่อว่าซาฮิลลาเวนเจีย ซาฮิลเป็นเจ้าของสตาร์ทอัพ Gumroad แพลตฟอร์มขายของออนไลน์ที่ขายได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ โดยไม่มีพนักงานประจำแม้แต่คนเดียว ไอเดียของซาฮิลก็คือ เพียงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อัปโหลดไฟล์ให้โปรแกรมสร้างลิงก์สั้น แล้วสามารถขายผ่านลิงก์นั้นได้เลย หลังจากสร้างเสร็จแค่วันแรก มีคนเข้ามาใช้มากกว่า 52,000 คน แต่ธุรกิจที่ดูเหมือนดีกลับขาดทุนย่อยยับ จากต้นทุนการจ้างพนักงานประจำ แต่เขาไม่ยอมแพ้ค่ะเขาปรับวิธีการใหม่ ด้วยการใช้พนักงานพาร์ทไทม์และฟรีแลนซ์ ส่งผลให้ธุรกิจกลับมามีกำไรและมีมูลค่ากว่า 15,000 ล้าน นี่คือการเปลี่ยนวิธีคิดที่ทำให้เขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ดังนั้นวิธีการไหนที่มันไม่ work ก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่ค่ะ